กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวและหลวงปู่ทวด ครั้งที่ สามสิบห้า วันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบห้า ตรงกับวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายติพร จิตไพศาล ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุวัตคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมามุนิราชสาสนันตุสักขโมกขัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารัตเขจันริเขวิมาเนทีเประเถจักขเมตรุวนาคาเน เคหะวัตุเมเขเตบุมาเจยันตุเทวาชรธาราวิสเมยคาคันภัมนาคาตินทันตาสนิเกยมุนีวราจนังสัทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโรยมทันตาธัมมัสสวนากาโรยมทันตาธัมมัสสวนากาโรยมทันตา บทบูบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานันทิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหากรุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปุเรต ตวปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาหนตุสัพพุปัทวา มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางปุเรตวปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาหนตุสัพพุปัทวา มหากรุณิโกนาโถ สุขายะสัพพะปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาหน ตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกเปลวัตุสมิงมาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยโพเยนะสันนิปริตาหนติภควันตานัสนายะภิกขุสังฆจะ อาตโขจตุนังสุทาวสากายิกานังเทวานังเอตทะโหสยยังขอภควาสักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มาตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิจาโลกาธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปริตาโหนติ ภควานทัสสนายาภิกขุสังฆจายันนุนามยปิเยนะ ภควาเตนุปสังกัมเมยามะ อุปสังกัมมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปัสสยมติ อนาโคตาเทวตาเสยยถาปีนานะนามาภรวะปุริโสสัมมชิตังวาพหังปัสสารยปัสสาริตังวาพหังสัมมิชยะเอวเมวัสสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกามันตังทังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสิ มหาสมัยโยปาวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมสมัยังทักขิตาเยวะปราชิตาสังคันติ อาตโขปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันนาภิกขโวสมาทาหังสุจิตตังอัตโนชุกามกังสุสารติวะเนตานิขเหตวะอินทิยานิรขันติปันติตาติ อาตโขปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทคีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุธามิมราชกุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อาตโขปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสนาคตเสนะเตคมิสันติอปายาภูมิงปหายามุสสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติ อาตโขภควาภิกขุมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังกจะ เยปิเตภิกขเวเหสุงอติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามายาวะเทวตาสันนิปริตาเหสุงเสยถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคาตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามายาวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหังเอตริอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรทัสภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควายตถโวจะ สิโลกามนุษย์กาสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทัตตมนัสสาสุธาวิปัสสนามนาวิราพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลาวัฏเวตโตมันจยิสัทธาสวเกสัสเนรเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปามะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามาทังขุง สาสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามาทังสงอเปเกนันตมาทังขุงทิสาสภาปุดาหุงตันจัสพังอภิญญายะ วาวคิตวานะจักุมารโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตตายิสามิคิระหิตานุภุปโสสัตตาสาสาวยคากุมาเกเบลวัฏวายติมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังชาสาสายมาวตายคานาตวนิวานิโนติมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง สาตาคิลาติสาสายขานาตาวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง อิเจเตสุรสาสาสายขานาตาวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานาตาวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตาสาสังยาขานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปคาสมิติวนัง ปุริมัจจทิสังราชาทัตตาระโถปสาติทันทพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพระโวนธนมามัทลา อิติมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง ทักขิณจาทิสังราชาวิโลโหตปปาสาติกุมพนานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพระโวนธนมามัทลา อิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนวัฏมนาภิกามุภิกุนังสมิติวนังปัจฉิมัจจาทิสังราชาวิรูปโคปสาตินาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพระโวนธนมา มาพลา อิติมันโตยุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนวัฏมนาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง อุตตรจาทิสังราชากุเวโรตปปาสาติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวนธนามามัทภลายติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตาลัโถทักขิเนนะวิโรโกปชิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันตลามานาทังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอกุวจานิกาสธามายากุเปรุเวเปรุวิรุจาวิโตสาจันทโนกามเสโถจากินุมนุนิมันทุจัปปนาโทปามัญโยจะ เทวสุโตจะมาติมาตาลิจิตตเสโนจะคันธโพนโรราชาสโนชโภ อาคูปัญจสิโขเจวทิมพลูสุริยวัชสายเตจันเยจาราชาโนคันธภาสหราชุพิโมธามานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาราสาตัญญกากรรมภาราสาตราคูปยาคาสายติพิ ยมุนาทัตตาทัตตารัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรามันโนวานาโคโสปคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสาสหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธาจักขุเวหายสาเทวนามัชฌปตา จิตตาสุปันนาอิติเตสานามังอภายันตทานาคาราชาสัมนามาสีสุปันโตเขมมะกาสีพุทโธสานาหิว วาจาหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสานามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวสาวเสเตติมันโตยัสสิโนกาลกัญชามาพิสมาอสุราธนเวกสาเวปจิติสุจิติ จะปะหาระโทมันนามุจิสาสตันจะภาริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภาลิงเสนังลาหูพัทธมุปะคมุง สมายโยธานิพันนันเตมิคุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยัสสะสห เมตตากรุณากายิกาคุเทวายสัสสิโนทัส ทัสเสเททัสทากายสัพเพนะตวันนิโนติมันโต ชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกนังสังสมิติงวนัง
อะไรอ่ะ มายกกระเป๋ามาให้หน่อยดู
เวทูจะเทวาสหลีจะสมาจะทุเวยามาจะทันสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรคิตา
จะยกไม่ไหวแล้วมันหนัก ของป้า
นักขันตานิปุรคิตวาคูมันทวาลากาวาสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินโท
อยู่สีเหลืองๆนั่นน่ะ ใช่
ทัสเสเททัสทากายสัพเพนะตวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกนังสมิติงวนัง
ค่ะ หนักไหมล่ะ
อัฏฐาคูสาภูเทวาชลามคีสีขาลิวะอลิทกาจาโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะ
แล้วนี่ไม่มีกระเป๋าอ่ะ
อรุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโน
แล้วกางเกงมีแค่สอง
ทัสเสเททัสทากายสัพเพนะตวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกนังสมิติงวนัง
โอ้ย
สัมมานามหาสัมมานามนุสสามนุสุตมาขิฏฐาปทุสิกาคูอาโคมโนปทุสิกา
เดี๋ยวยกไปด้วย เกียยกหนักได้เนี่ย
อัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโนปราคามาปราคาโคเทวายสัสสิโน
ก็เปื่อยหมดแล้ว
ทัสเสเททัสทากายสัพเพนะตวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมทัมมานาภิกามุงภิกนังสมิติงวนัง
กางเกงขาสั้นสวย
สุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวขานาสาสะโอตาทาตะไคหาปาโมขาคุเทวาวิจักขณาสธามาตาหารกชามิสกาจยสัสสิโน
เกงในเพียบเลยนะ เห็นยัง
ธนยังอาคาปัชโนโยทิสาภิวสติ ทัสเสเททัสทากายสัพเพนะตวันนิโนติมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกนังสมิติงวนัง
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน โอ้ให้ อืม
เขมิยาตุสิตายามากัตกาจยสัสสิโนสัมพิตการามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคา อาคูอาถาคูปาลนิมิตาทัสเสเททัสทากายสัพเพนะตวันนิโนติมันโตชุติมันโต
เก็บไว้
วันนวันโตยสัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนะตวันนิโนนามันวายนาคันฉุงเยจันเยสติสาสาปวุฒาชาติมัคคิลัง โอคาตินนามนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทวัสสิตาติตังสุภมาปรามาโตจาปุตไตติมโตสหสนังกุมารุติโสจาโสปะคัสสมิติงวนัง สาสาภามาโลกานังมหาภามาทิจิตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสตถะอิสระอาคู ปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจามัชตวาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพปิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลเสนา อภิกามิ ปันสะ กะณัสสะ มัทธิยัง เอถะ คะระถา ภะระทา ราเคนะ พันธามะทุโว สมันตา ปริวาเรทะ มาโว มุทิกะโกจินัง อิติตถามหาเสโน กันหาเสนัง อเปชยิ ปานินาตาระมหาจาสรัง กัตวานะเพระวัง ยถาภูสโกเมโข ธนายันโตสวิจโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายาววคิตวานะจักขุมันโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปามะกรุณสุตวาพุทธศาสาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสัมโลมัมปิชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตจัสสะรัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวานารายปะระเมสุรสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณีธรณีโอทธิโอทธินาทีนาทีชยชยคะคนละตนละนิสัยนิรันสายเสนาเมรุราชพลนารชี ชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนทานาคีปีศาจจภูตกาลีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุทธานามุขชาชยชยวรุณามุขาสาตา ชยชยจัมปาทินาขกุลคันถกชยชยคัจฉคนนตุลงสุกาลผู้ชงสีหพยคาทีปา ชยชยวรุณามุขายาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณณสุทินนรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชายา ชยชยธรณีสารตินสาธาชยชยมังกราชรัญญาภาวเขชยชยมรุณายเขชยชยว รัคเสสุระภุชเตชา ชยชยพัมเมนธนาคา ทะคนาชยชยราชา ทิราชศาสตร์ชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยชยมเหสุโลหะโลหลินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชยนาโควิโรโกวิรุปโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจักกุเวโรวารุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตตรัตโกอัฏฐารัสสะมหาเทวสิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชย รามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสตถิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชยโยปิพุทธศาสนิมโจ อาอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพัมมคณาเมสิโน ชยโยปิพุทธศาสนิมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณาเมสิโน ชยโยปิพุทธศาสนิมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณา มเหสิโน ชยโยปิพุทธศาสนิมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณาเมสิโน ชยโยปิพุทธศาสนิมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณาเมสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนัตถิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปังรังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปะโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาภาตังสุหุหิตัง สุขโนสุโมหุโตจะสุยิทังธรรมจาริสุปทักขินังกายกามังวาจากามังปทักขินังปทักขินังมโนกามังปานิชิเตปทักขินาปทักขินานิ กัตวานาภรันตเถปทักขิเนเอต ถะ อัฏฐารัฏฐาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนโลคาสุกิตาโหทัสหาสัพเพหิยติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทา ลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินศาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวรหากา โลคาปุจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะสาระหัง บทสวดธรรมานิยามสุตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหติ เชตวเนอนากะปินทิกัสสะอาราเมตนะโขภควายภิกขุมันเตสีภิกขโวติ พทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควายตถโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขารานิจาติ ตังตถาคตวาภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตวาภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธนะธัมมานิยามตา สัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคตวาภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติ วิวรติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติ อิธามวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาติตังนาวคาเมยะนปฏิกังเขนะคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติตังปะหินันตังอปตัญจานะคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามานุภเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ เอเชวะกิจจัมมาตัปปังโกจัญญามนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมดันทิตังตังเวภเทกรโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนคาปราศจากวิญญาณชุตวันเขาทิ้งเสียแล้วที่เสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงคลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปัฏฐวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปัสสโมสุโขความเข้าไปสงบ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจามริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเถวะหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสตาหนตุสุกิตาหนตุทุกขาโมจันตุ มาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขาโมจันตุสัพเพยติกาสุกิตาหนตุทุกขาโมจันตุสัพเพอายติกาสุกิตาหนตุทุกขาโมจันตุ สัพเพปีศาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาหนตุทุกขาโมจันตุสัพเพอาจาริยุปัจฉายสุกิตาหนตุทุกขาโมจันตุ สัพเพนักขตาสุกิตาหนตุทุกขาโมจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขาโมจันตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายะติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปกะเรโพธิงกะเรตยิงตยิงตาธรรมทะเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทาวิหารมันทะเลเถราจามัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปัตติอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปานาภูตาสุกิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสรชาตาทโวปปาริกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิ ทุกขสะกรนตุสังขยังทัตตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคัตตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจริโนวุธิงสัมปปุเนยามะธัมเมริยปะเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทวปวัสตุวุธิภาวายสัตตานังสมิถังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอันทชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาปจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพ เทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุ เทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะละขันพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะละขันพานามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะละขันพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะละขันพานามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะละขันพานามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตชนะละขันพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตชนะละขันพานามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตชนะละขันพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตา อรหันตานันจะเตชนะละขันพานามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลให้แก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ได้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ